เมื่อพร้อมกันแล้ว ก็มาปฏิบัติร่วมกัน ถึงแม้ว่าจะออกพรรษา พ้นขอบเขต การออกพรรษามาแล้ว ก็เป็น สิ่งที่ ท้าทายจิตใจของพวกเราอยู่ส่วนหนึ่งนะ บางคนที่ ตั้งใจปฏิบัติ หลายๆเวลาในช่วงเข้าพรรษา พอออกพรรษาแล้วนะ ก็อาจจะลดเวลาการปฏิบัติไป แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่า เราจะหยุดการปฏิบัติได้ การปฏิบัติในรูปแบบ ที่มาปฏิบัติร่วมกัน ก็รักษาไว้สม่ำเสมอ เพื่อให้จิตใจของเรา ยังคง มีพลังเป็น กำลังสำคัญ หนุนหลัง พื้นฐานของจิตใจที่ มีความเข้มแข็ง ที่เกิดจากการ มาสงบตัวลงของจิตเนี่ย นะมีความสำคัญมาก นะมันจะทำให้การใช้ชีวิตของเรา มีความมั่นคงมากขึ้น ต่ออารมณ์ที่ เปลี่ยนแปลงแปรปรวนไป สิ่งที่มา ท้าทายในแต่ละวัน ที่จะมา กระตุ้น ความรู้สึกเก่าๆ อารมณ์ ความขัดเคืองต่างๆ หรือ กระตุ้น ความ รู้สึกกำหนัดยินดีพอใจ ในเรื่องราวทางโลกทั้งหลาย มันมีอยู่ตลอดเวลา และเราก็ ถูกมันกระตุ้น เกือบจะตลอดเวลาอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น เรามาปฏิบัติ ในช่วงเวลาที่ ปฏิบัติร่วมกัน นั่งสมาธิภาวนาเนี่ย นะหลังจากสวดมนต์ ทำจิต ให้เป็นกลางๆดีแล้วเนี่ย เราก็มาฝึกกันนะ ฝึกให้จิตของเรา อยู่กับทุกสภาวะได้ด้วยความเข้าใจ โดยการยอมรับมันให้ได้ รักษาใจที่ เป็นอุเบกขาธรรมไว้ให้ได้นะ หลายคน เวลานั่งสมาธิเนี่ย เรายัง มีความคาดหวังอยู่นะ มันยังมีความรู้สึก อยากที่จะได้รับความสงบ ในการนั่งสมาธิ ตัวความอยาก ความคาดหวังเนี่ย นะมันจะเป็นตัว ทำให้จิตของเรา ไม่เป็นกลาง จิตที่มีความอยากแม้เพียงเล็กน้อย แม้ความอยากให้จิตมันสงบ ไม่อยากให้จิตมันคิด นะ มันก็ เสียความสมดุลของจิตไป การปฏิบัติ ในทางพระพุทธศาสนา เราจะ ฝึกปฏิบัติ เพื่อให้จิตของเราเนี่ย มันไปสู่จุดที่ เราสามารถที่จะ อยู่ได้กับทุกสภาวะ โดยจิตที่เข้าใจ ไม่หวั่นไหวต่อทุกสภาวะธรรม นั่นหมายความว่า แม้กระทั่งจิตที่ไม่สงบ จิตที่มีความคิดเยอะๆเนี่ย เราก็ยอมรับมันได้ เราก็ เข้าใจว่า มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ มันเป็นธรรมะ เป็นธรรมดาของจิตที่จะคิด ถ้ามันมีเหตุให้มันคิด นะ ถ้าเรา จะเดินตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆนะเราต้องชัดเจนตรงจุดนี้ก่อนว่า จิตสงบเนี่ยมันดีแน่นอนอยู่แล้วแหละ แต่เราก็ต้อง ชัดเจนว่า จิตไม่สงบ เราต้องวางจิตวางใจ ให้เข้าใจมันได้ว่า ถึงแม้จิตจะไม่สงบเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เรา จะไปบังคับให้มันสงบได้ ถ้ามันยังไม่หมดเหตุ ที่จะทำให้มันไม่สงบเนี่ย มันก็ยังไม่สงบนั่นแหละนะ เราจะไปเร่งรีบบังคับให้มันสงบเนี่ย เราก็จะสูญเสียสมดุลของจิตไป นะ หน้าที่ของเราก็เพียงแต่ ฝึก หาอุบายวิธีที่จะ เหมาะสมกับตัวเราเอง ที่ทำแล้วเนี่ย จิตมันยอมสงบตัวลง นะเราสามารถที่จะทดลองได้ นะมีหลากหลายวิธี ซึ่ง แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ แต่ถ้า ใครยังไม่รู้วิธีไหนที่มันจะเหมาะกับเราเนี่ย อานาปานสติ การมีสติ อยู่กับลมหายใจเนี่ย เป็นวิธีที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงสั่งสอนบ่อยที่สุด เป็นวิธีที่ ง่ายที่สุด เพียงแต่ว่า มันอาจจะต้องใช้เวลา นะมันไม่ใช่ว่าเรามาอยู่กับลมหายใจแล้ว จิตมันจะหยุดคิดทันทีนะ มันต้องใช้เวลา และการที่เราอยู่กับลมหายใจ ด้วยความเข้าใจ สภาวะจิตของตัวเราเองว่า นะมันก็เป็นเรื่องของมัน มันจะสงบ ก็เรื่องของมัน มันจะไม่สงบก็เรื่องของมัน หน้าที่ของเรา มีเพียง ดูเฉยๆนะวางเฉยต่อ สภาวะจิตมันจะเป็นยังไงก็เรื่องของมัน แต่เรา จะรู้ ตามความเป็นจริงมันไป รู้ด้วยความ เข้าใจ ว่า มันก็เป็นของมันอย่างนั้นแหละ ในช่วงแรกๆก็สอนมันสักหน่อยว่า นะมันก็เป็นของมันอย่างนั้นเองอนิจจังอนิจจัง มันไม่เที่ยง นะมันเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงไป นะเราดูลมอยู่ เดี๋ยวจิตไปคิด ก็รู้ทันว่าอ๋อมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ แล้วก็กลับมาเริ่มต้นใหม่นะ รักษาใจที่ ยอมรับมันได้ไว้ ตลอดนะ เมื่อไหร่ที่จิตมีแนวโน้ม อยากจะให้มันสงบเนี่ย ก็รู้ทันมัน แล้วก็ อย่าไปหลงเชื่อมันนะความคิดต่างๆเนี่ย เป็นสภาวะชนิดหนึ่งที่จิตมันปรุงแต่งความคิดขึ้นมานะมันทำให้เรา อยากที่จะได้นู่นได้นี้ ถ้าเรารู้ทันมันมีสติ เราอย่าไปเชื่อมันนะ เรากับมัน มันคนละส่วนกัน มันจะทำหน้าที่ของมันนะ จิตที่ยังมีกิเลส มันจะทำหน้าที่เพื่อที่จะบีบบังคับให้เรา วิ่งแสวงหา อารมณ์ต่างๆ แม้กระทั่งอารมณ์ที่สงบ กิเลสมันก็จะบีบบังคับให้เรา อยากได้ความสงบ อยากได้ความรู้สึกดีๆแบบที่เคยได้มาก่อน หรืออยากจะได้อารมณ์ พิเศษต่างๆที่ได้ยินได้ฟังมาจาก ครูบาอาจารย์บ้าง คนนั้นคนนี้บ้างนะ มันก็มีความอยากอยู่ตรงนั้น เราอย่าไปเชื่อมันนะ อย่าไปยอมมัน เรา รักษาใจไว้เฉยๆ ดูนิ่งๆ ดูไปเรื่อยๆ สบายๆ นะ ถ้าเราวางใจเฉยๆ นิ่งๆได้ แล้วก็ อยู่กับลม นะ อยู่กับการเปลี่ยนแปลงของลมอย่างต่อเนื่อง ด้วยความสังเกตลักษณะของลมไปเนี่ย เดี๋ยวมันจะค่อยๆนะ ค่อยๆหยุดความคิดเป็นลำดับลำดับไปเองนะ มันจะต้องใช้เวลา สิ่งที่เราอดทนภาคเพียร ถึงจุดหนึ่ง นะ มันจะให้รางวัลกับพวกเรา แต่เราต้องอดทนให้มากพอนะ รักษา ใจของเราเนี่ย ให้สม่ำเสมอตลอดทั้งวันให้ได้ ถ้าเรารักษาใจไว้ได้ตลอดทั้งวัน ถ้าเรามาคอยดูคอยรู้อยู่เฉยๆแบบนี้เนี่ย จิตมันจะค่อยๆสงบด้วยตัวมันเอง นะ แต่ถ้าเราวิ่งดิ้นรนอยากได้ความสงบ นะ มันจะยิ่งไปแกว่งจิตให้มัน ดีดตัว ไม่ยอมสงบนะ ยิ่งอยากยิ่งไม่สงบนะ เราต้องเข้าใจตรงจุดนี้ เราต้องปฏิบัติ เพื่อที่จะไม่เอาอะไร ไม่เอาแม้กระทั่งความสงบ ไม่อยากที่จะได้แม้กระทั่ง การพ้นทุกข์ การบรรลุธรรม เราก็ไม่ต้องไปอยากมันนะ เรามีแต่ ทำหน้าที่ ทำเหตุที่เหมาะสมเท่านั้นเองนะ ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ รักษาใจให้มีสมดุล นะเป็นอุเบกขากลางๆไว้ต่อทุกสภาวะ อดทนต่อทุกอย่างที่มันยากลำบาก นะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆสม่ำเสมอเนี่ย นะสักวันหนึ่งนะจิตมันจะค่อยๆถอดถอนกิเลส ด้วยตัวมันเองนะ ด้วยประสบการณ์ตรงที่เราได้ผ่านการอยู่กับมันนี่แหละ นะการอยู่กับทุกสภาวะตามที่มันเป็นจริง แล้วยอมรับมันได้นะจิตที่ยอมรับมันได้ ยอมรับแล้วปล่อยวางได้ นั่นแหละ จิตมันจะพ้นไปจากสภาวะความทุกข์ความบีบคั้นในภายในเป็นลำดับลำดับไปเองนะ อ่ะฝึกปฏิบัติ ดูลมหายใจไปเรื่อยๆด้วยจิตที่เป็นกลางสบายๆนะ ถ้ามีความรู้สึกอึดอัดแน่นบีบคั้นอะไรต่างๆ นะเราก็อดทนนะผ่านความยากลำบากไปให้ได้ด้วยความอดทนนะ ฝึกปฏิบัติไปด้วยกันนะ